ผืนนี้ต้องขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ผู้ใจดีนำซิ่นผืนนี้ให้เราชมนะคะ สวัสดีค่ะนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ผืนนี้ก็ ซิ่นตีนจกธรรมดาของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ตัวซิ่นเป็นซิ่น อาจกลายเครือวันเก้าแถวนะคะนี่ค่ะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดแบบฉบับของศรีสัชนาลัยสุโขทัยที่นกเคยบอกว่าทุกบ้านต้องมีสีนี้ค่ะ จะออกเป็นสีนี้เลยค่ะ แล้วก็จะโดดเด่น แล้วก็ต่อหัวแดงเอกลักษณ์ของบ้านเรานะคะ หัวตัวเชิง อันนี้หัวแดงเขียวแดงไปด้วยกันได้ค่ะ บ้านเราไม่แปลกนะคะ สวยเก๋ดูดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ อันนี้ก็ด้นแบบฉบับของสุโขทัยแบบเก่านะคะ ที่โบราณหายไปนานแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียกว่าด้นดูแอลมดเนนะคะ สิ่งที่นกบอกว่าต้องขอบคุณคุณลูกค้าผู้น่ารักนะคะ เอาเชิงซิ่นตีนจกสวยๆมาให้เราชม ถามว่าแปลกไหม เป็นซิ่นตีนจกที่ลายเครือน้อย ปกติว่าเครือน้อยจะมีแค่ดอกเดียวตรงกลาง แล้วก็มีองค์ประกอบนะคะ ซิ่นตีนจก แต่ผืนนี้คุณลูกค้าน่ารักค่ะ ออกแบบใหม่ หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้หรือผืนแรกในประเทศไทยไม่มีใครเหมือน ออกแบบเอาเครือน้อยสองดอกค่ะ เนี่ยนะคะ ลายเครือน้อยสองดอก แล้วตรงกลางก็จกเพิ่มเพื่อไม่ให้มีพื้นที่ว่างนะคะ นี่เป็นลายเครือน้อยนะคะสองดอกคู่กันไปปกติมีดอกเดียวเห็นไหมคะ งานสวยงามองค์ประกอบยังเหมือนเดิมนะคะ มีอันนี้เรียกว่านกคุ้มนกคาบดอกหมีฟันปลาขอ แล้วก็ลายตรงกลางที่ปกติจะเล็กแต่อันนี้จะใหญ่กว่าเดิมค่ะนี่ค่ะ นกให้ดูนะคะ ฝีมือช่างทอก็สวยเรียบร้อยมากค่ะ ดูมีเสน่ห์มากค่ะผืนนี้ เห็นไหมคะ เรียบเรียบ ตัวดอกนะคะ อ่านนกเดี๋ยวให้นกให้ชมทั้งผืนว่า ซิ่นบ้านเราต่อตัวสีแดงแล้วนี่ อันนี้เป็นซิ่นตีนจกนะคะ สวยไหมคะ ฝีมือดีงานก็สวย งานแปลกๆ งานสวยๆ นกเอาหยิบมาให้ชมกันเสมอนะคะ ใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นสวยๆ ของสุโขทัยนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้นกด้วยนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วย แล้วก็ฝากติดตามนะคะ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองจะได้ชมซิ่นงามๆที่ มีมากมายมากกว่าในช่อง YouTube นะคะ หรือสนใจสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยแอดไลน์นกสอบถามได้เสมอค่ะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ